ต่อไปก็เป็นการปฏิบัติการที่ 6 การใช้งาน method ซึ่ง ตัวโปรแกรมที่ใช้ในปฏิบัติการนี้ส่วนใหญ่ก็ อยู่ใน เนื้อหาของบทที่ 6 นะ เช่น โปรแกรมแรก ก็ non receive and send ก็คือไม่มีการส่งค่าไปไม่มีการส่งค่ากลับ จริงๆ non receive and send เนี่ยถ้าเราเขียนโปรแกรมง่ายๆ เมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูทีหนึ่ง ชื่อ อันนี้ ก็ เรียกใช้ method นะ line method line ก็ทำหน้าที่ ขีดเส้นใต้ เท่านั้นเอง นะ ต่อไป ข้อ 2 ข้อ 2 compile เกิดแก้ไขข้อ 2ต่อไป method ที่มีการส่งค่า อันนี้ก็อธิบายแล้ว อยู่ใน นะ หน่วยที่ 6นะ ทำเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ เรามาดูนิดนึงว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้าง สมมติว่า non receive and send คือไม่มีการส่งค่าไปและไม่ส่งค่ากลับ เราอาจจะลองทดสอบ พิมพ์ข้อความอื่นมันก็ได้ เช่น นะ welcome to แค่นี้ ส่วนลายเนี่ยอาจจะใช้ สัญลักษณ์อื่นก็ได้ เช่นดาว นะ ลองเปลี่ยนดูแล้วลอง compile แล้ว run ดู นะ run นะ สังเกตว่าไอ้ขีดตรงนี้มีไว้ทำอะไร ไม่ได้มีไว้ทำอะไรเลย เอาไว้ให้แค่ print line เฉยๆ ซึ่งไม่ใส่เลยก็ได้ นะ print line หนึ่งก็คือให้ขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง ของ compile นะ นะครับ ก็มีไว้ขึ้นบรรทัดใหม่เฉยๆ งั้นเวลาเราทดลองทดสอบโปรแกรมเนี่ยควรจะ ลองเพิ่มลองเติมและลอง ดูบ้าง อันที่สอง เมื่อกี้ method ชนิดที่ msend โอเค msend เราดูนะ compile run นะ ก็จะพิมพ์24 2 2 4 2 3 6 2 4 8ถ้าเราจะให้พิมพ์เริ่มแต่1ก็ได้นะก็ใส่เลข1ลงไปตรงนี้1คูณ1 1คูณ2 1 3 1 4ถึงสัก5เลยก็ได้ ใส่เข้าไป compile run นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ เห็นว่าเลขไม่ค่อยตรงกันก็ สามารถทำได้ ตรงนี้ก็ สั่ง backslash n ซะเลย นะ ดูซะ รัน นะครับพอเว้นบรรทัดหนึ่งอันมันก็จะเสมอกันแหละ นะยกเว้นพวกนี้ซึ่ง มัน เป็นเลขเหลื่อมกันมันมีเลขตัวเดียวกับเลขสองตัวอ่ะ ต่อไป มันมี m เซน1ที่เขาทำอะไรไว้ อ๋อเขาทำเป็นแนวตั้งไว้เอาลองดู แนวตั้งก็คือ ลองดูแล้วกัน มีความแตกต่างกันไม่เท่าไหร่ นะทำเป็นแนวตั้งก็คือ5 1 5 2 10นะ2 5 10 2 6 12นะ display multiply นะ โอเค ต่อไป method mreceive นะ mreceive อันนี้ก็คือรับค่า อธิบายไปแล้วไปดูได้ใน หน่วยที่6รับและส่งค่าอธิบายไปแล้วเช่นเดียวกัน ทำการดัดแปลงโปรแกรมในข้อที่7เพื่อคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเหรอ อยู่ที่ไหน สามเหลี่ยมไม่ใช่นะ นี่ triangle นะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม อันนี้สามเหลี่ยม นะ ถ้าสี่เหลี่ยมก็ กว้างคูณยาว นะเราก็เลือกก่อนจะคำนวณอะไรคำนวณสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือวงกลม นะ ถ้าเป็นคำนวณสี่เหลี่ยมทำไง ก็ สี่เหลี่ยมก็เล็ก แทง นะ E นะ หรือจะเล็กเฉยก็ได้ อันนี้ก็ไม่ต้องคูณ 0.5 ก็คือ กว้างคูณยาวนั่นเอง นะ ถ้าวงกลมก็รับแต่ radius มานะ นี่ก็เป็น circle ตัว R ใช้ตัวใหญ่ดีกว่า circle circle นี้รับค่าเดียว นะ เอาเป็น radius แล้วกัน R อันนี้ radius ตรงนี้ก็ต้อง a เท่ากับ 3 จุด pi r กำลังสองใช่ไหม ก็คือ ก็ใช้ ที่จริงใช้ math pi ได้เนาะเรียนมาแล้ว นะ คำสั่ง math pi ก็คือตัวนี้ นะ math pi ก็เอา math pi มา คูณ r คูณ r นะ หรือ math pow ก็ได้ นะ math pow จำ math pow ได้ไหม นี่ math pow นะ math pow วงเล็บอะไรฮะ r กำลังสอง แล้วก็ r คอมมาสอง นะ ก็เป็น circle นี่ rectangular คือสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะ ทีนี้ตรงนี้เราก็ต้องมาแยกว่าเราจะเอาสี่เหลี่ยมวงกลม นะ ก็ถาม ว่าต้องการคำนวณสี่เหลี่ยมวงกลม นะ ถ้าสี่เหลี่ยมเอาแบบหมดเลยก็ได้ สี่เหลี่ยมก็ สี่เหลี่ยมรับค่าเป็นอะไรดี กว้างคูณยาวใช่ไหม กว้างวิด ยาว length L ปิด กว้างคูณยาว return A เหมือนกัน นะ อันนี้สี่เหลี่ยม ต่อไปอันนี้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ enter กว้าง y w I d t h ยาว ยาว length length ยาว นะ อันนี้ก็ต้องเป็น W แล้ว นะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไร L นะก็ต้องไปเพิ่มตรงนี้ W L ต่อไปวงกลม Radius radius ก็คือ รัศมี นะ อันนี้ไม่ต้องมี ตรงนี้ก็เป็น ตัว R ไป นะ แยกกันให้ชัดๆ สักหน่อยหนึ่งก็คงดี ขีด นะก็จะได้ทั้ง สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม นะอันนี้ก็ต้องเพิ่ม radius เข้าไป นะ double อันนี้ไม่มี second area triangle ทดสอบ ทดสอบดูก่อนเนาะ นะอาจารย์ก็ดัดแปลงแล้ว นะ นักศึกษาก็ลอกตามนี้เลย นะ เริ่มตั้งแต่ import java.swing.joptionpanel นะ มี string first second num แล้วก็มี ตัวแปรเพิ่มขึ้น นะชุดแรกก็เป็นการคำนวณ พื้นที่สามเหลี่ยมชุดที่2คำนวณ พื้นที่สี่เหลี่ยมและชุดที่3คำนวณ พื้นที่วงกลม นะ ซึ่ง ก็จะมี method ที่คำนวณสามเหลี่ยมคำนวณสี่เหลี่ยม คำนวณวงกลม นั้นไม่ว่าใครต่อไปใครจะมาเรียกใช้ก็ได้เนี่ย นะ method ที่อยู่ในคลาส นะ msend mreceive อะไร เรียกใช้ method นี้ก็ส่งค่ามาให้มัน นะครับ ลอง compile ลอง run ดู run ปั๊บอันนี้เป็นเรื่องของคำนวณพื้นที่ สามเหลี่ยมก่อน3 5พื้นที่สามเหลี่ยมได้เท่ากับเท่านี้โอเค ต่อไป พื้นที่สี่เหลี่ยม3คูณ2 3 2ต้องได้6โอเค วงกลม pi r กำลัง2 3เข้าไปปึ๊บ พื้นที่วงกลมเท่ากับนะ pi r กำลัง2นะ โอเคก็จบ นะ ต่อไป ข้อต่อไป แบบรับและส่งค่าอันนี้อาจารย์ก็อธิบายไปแล้ว ใน เนื้อหา class Math อธิบายแล้ว นะ เขียนโปรแกรมรับตัวเลข3จำนวนจาก JPanel แล้วค้นหาค่าสูงสุดของตัวเลขแสดงออก ทาง Message Box นะฮะ ก็ใช้ หา รับค่าเลข3ตัวแล้วหาจำนวนค่าสูงสุด นะ โปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ ตัว main โปรแกรมเองมีอยู่แค่ไม่กี่บรรทัด นะ main method มัน ก็มี init อันหนึ่งแล้วก็สู่ exit นะ init ดู init method init init ทำอะไรบ้าง นะ init ก็ทำที่สร้าง นะ instance นะตัว instance หรือตัวแปร วัตถุ s1 s2 s3 มา3ตัว นะเพื่อรับค่า นะเป็นแบบ string นะ รับค่าเสร็จปั๊บ เอามาแปลงให้เป็น double นะ double เพราะการรับค่ามามันจะรับเป็นตัวอักษร แปลงให้เป็น double มันก็ได้ number 1 number 2 3 number 1 ก็คือเลขตัวที่1 number 2 ตัวที่2 number 3 ตัวที่3นะ แล้วไปเรียกใช้ method maximum นะ method maximum อันนี้สร้าง นะ instance max ขึ้นมาเพื่อ นะ เก็บค่า วัตถุ max นะ เสร็จแล้ว ดู method maximum method maximum ก็รับค่ามา3ตัวแล้ว ส่งค่า สูงสุดกลับไป ส่งค่าสูงสุดกลับไปไหนกลับมานี่เพราะว่าถึงตรงนี้นะเนี่ยมีการเรียกใช้แล้ว num 1เท่ากับ num 2เท่ากับ num 3เท่ากับ นะแล้วก็ maximum เท่ากับ จะเป็นงานเสร็จสิ้น ลองรันดู compile รับค่าที่1เลข3ค่าที่2เลข9ค่าที่3เลข2นะ maximum 12ส่งค่า12กลับมาถูกต้องโอเค จบ นะ ให้อธิบายการทำงานของโปรแกรมต่อไปนี้ random number โปรแกรมนี้ อาจารย์ก็ อธิบายไปแล้ว นะ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นเลข6นะเลข6ก็คือมันจะ between ระหว่างที่1ถึง6นะ แต่จริงๆมันจะเป็น0ถึง5ก็ให้หาวิธีที่จะทำยังไง ให้มันเป็น6ได้ นะ ก็มีวิธีเดียวก็คือเอาไปบวก1นั่นเอง นะทำไงบวก1ให้นักศึกษา ลองทดสอบเปลี่ยนแปลงตรงนี้เอา ก็จบ นะ จบ ปฏิบัติการที่6